ลอง Comp Disco กับ carry Twisted และ Blitzcrank ที่การันตี Top 4 จะเป็นยังไง มาดู ในช่วงต้นเกมเราจะเปิดบอร์ดด้วยดิสโก้และทำนามิและทาริกให้เป็น 2 ดาว มาเป็นตัวถือไอเทมในช่วงต้นเกม โดยให้เพื่อนๆ พยายามเก็บ win streak เพื่อเก็บเงินไปทำ fast 8ให้เร็วที่สุด หลังจากเลเวล 8 เราจะเติม Twisted หรือ Blitzcrank มาเป็น Headliner Disco หากเลือดน้อย ให้เพื่อนๆสุ่มหา carry ให้เป็น 3 ดาวที่เลเวลนี้ แต่หากเลือดเยอะเราจะขึ้นเลเวล 9 เพื่อเติมโซน่าเข้ามาเสริมทีม จะเป็นยังไง มาดู เอาละ ถ้ามีอะไรอัปเดตมาเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ